อ้าวอ้าวอ้าว เอากิมจิคืนไปเลยครับคุณเจเจ โอ้ไปเลี้ยงที่บ้านคืนเดียวอ่ะจะกัดM16ตาเดียวครับ
เดี๋ยวแล้วบ้านพี่วิโรจน์มีอาวุธสงครามด้วยเหรอครับ
ไก่ครับผมมันชื่อM16
แล้วเจเจจะไปฝากใครเลี้ยงดีเนี่ยเลี้ยงที่บ้านก็ไม่ได้อะ
เอ้า ไปฝากไอ้เบิ้มเลี้ยงสิครับให้มันไปเลี้ยงที่บ้าน
โอ้โหพี่เบิ้มไม่ได้เลยครับพี่เบิ้มเนี่ยเขาสนิทกับพ่อแล้วเวลาพ่อคาดคันนิดเดียวพี่เบิ้มมาคายความลับหมดละ เจเจ ก็คือนอนไม่ได้ด้วยเพราะเจเจอุตส่าห์โชว์หล่อไปหมดแล้วอะ
สัญญาส่งๆอย่างเงี้ยมันไม่หล่อนะครับคุณเจเจ ชายชาติทหารน่ะเรารับปากใครแล้วมันต้องทำให้ได้ มันถึงจะหล่อนั่นไม่หล่อธรรมดามันจะหล่อตั้งแต่ภายในขึ้นมาจนออกมาถึงข้างนอกอย่างผมนี่ คุณจะหาว่าคุยสมัยผมอยู่เวียดนามนะสาวๆนี่ปั่นจักรยานตามเป็นพรวน
เขาหลงเสน่ห์พี่เหรอ
ขโมยจักรยานเขามานี่ลูกปั่นหนีทัน <laughs> ว้ายไม่เล่นด้วยแล้วเอาไปนะครับผมขี้เกียจเลี้ยงจะกัดไก่ผมไม่เอาแล้ว
เรื่องพ่อยังไม่เคลียร์ ต้องมาเคลียร์เรื่องหมาอีก
ผู้หญิงคนนี้เหรอคะเมียน้อยคุณหมง โอ้อเมซอน
จะไปหางูอนาคอนด้าแล้วไงพี่เขามีแต่ Amazing
ฮะอุ้ยพี่จดผิดค่ะ
นี่คุณจะบอกฉันได้หรือยังว่าคุณมาทำอะไรที่นี่
แมว นี่ แมวมาที่นี่ได้ไงอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
พ่อทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ
นี่ ลูกสาวผมรู้เรื่องหมดแล้วใช่ไหม ไหนเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ลูกกับเมียผมรู้ไง
พ่อนี่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะพ่อยังไม่สำนึกผิดอีกเหรอ
ทำไมพี่หมงต้องสำนึกผิดในเมื่อพี่หมงไม่ได้ทำอะไรผิด
คุณไม่ต้องพูด คุณไม่อายบ้างเหรอในสิ่งที่คุณทำอ่ะ
จ๊ะจ๋า ลูกพูดอะไรอ่ะ ขอโทษนะแมวเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ขอโทษ ทำไมจ๊ะจ๋าต้องขอโทษเมียน้อยพ่อด้วย
เมียน้อยอะไรอ่ะ
ก็ผู้หญิงคนนี้ไงเมียน้อยพ่ออ่ะ
น้าแมวไม่ใช่เมียน้อยพ่อ แต่ก็เป็นเจ้าหนี้ของพ่อ
คดีพลิก
น้าแมวเป็นเพื่อนเก่าของพ่อที่อยู่จังหวัดตรัง เขาได้ผัวฝรั่งเขาเลยรวย
มีผัวฝรั่งเลยรวย
พอพ่อมาอยู่กรุงเทพ พ่อเดือดร้อนเรื่องเงิน พ่อก็ไปหาน้าแมวยืมเงินน้าแมวมาหมุนก่อน
อ้าวแปลว่าที่ปังกับธันวาบอกจ้าจ๋าว่าเห็นพ่อกับน้าแมวคุยกันที่หน้าสโมสร ก็คือเรื่องที่พ่อเป็นหนี้เหรอคะ
ใช่ หูดีจริงๆนะ หน้าหอยหนีบแก
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แต่ไอ้เนี่ยสิครับมันดันลากผมไปฟัง
โอ้โหไอ้สำลีแกแอบดูคนแรกเลย
พ่อคะแล้วทำไมพ่อต้องยืมเงินน้าแมวด้วยอ่ะพ่อไปทำอะไรอะคะ
คือ ก็
ก็เอาเงินเนี่ยส่งให้หนูไปเรียนต่อที่อังกฤษยังไงล่ะจ๊ะ
พอแล้วนะแมว อ่ะ นี่เงินงวดสุดท้าย แล้วเธอกลับไปก่อน เดี๋ยวพี่จะคุยกับลูก
จากพี่หมง
ถ้างั้น เยนลีก็ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสินี่
จะรีบไปไหน
พี่จะไปตามวิธีหาผัวฝรั่งจากคุณแมวนะคะ
โอ้ไปซะเป็นการ์ตูนเชียว
พ่อ ที่พ่อเป็นหนี้ทั้งหมดนี่เพราะจ๊ะจ๋าใช่ไหมอะ ทำไมพ่อไม่เคยบอกจ๊ะจ๋าเลย ตอนที่จ๊ะจ๋าบอกพ่อว่าจ๊ะจ๋าอยากจะไปเรียนที่อังกฤษ พ่อก็บอกว่าพ่อส่งไหว พ่อไม่เคยบอกว่าพ่อลำบากเลยอะ
ก็เพราะพ่อคิดว่าพ่อไม่ลำบากไงลูก ทำทุกอย่างเพื่อจ๊ะจ๋าได้นะลูกนะ ตั้งแต่จ๊ะจ๋าเกิดมานะ ผู้ชายที่เจ้าชู้และเหลวไหลอย่างพ่อ ก็สัญญากับตัวเองว่าจะต้องเป็นพ่อที่ดีที่สุด และก็ส่งลูกให้เรียนให้สูงที่สุด วันที่พ่อ รู้ว่าลูกสาวพ่อ สอบติดที่อังกฤษ พ่อคิดเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะลูกนะ พ่อจะต้องหาเงินหาเงินหาเงินส่งให้ลูกเรียนให้จบไปได้ไงลูก
จ๊ะจ๋าขอโทษค่ะที่ทำให้พ่อต้องลำบาก
ทุกครั้งลูกรู้ไหม ที่ลูกโทรศัพท์กลับมาหาพ่อ ลูกเล่าเรื่องที่อังกฤษให้พ่อฟังได้ไปเที่ยวที่โน่นได้ไปเที่ยวที่นี่ พ่อรู้เลยว่าลูกมีความสุขมากๆต่อให้พ่อจะเป็นหนี้หรือเหนื่อยสักกี่ร้อยเท่าพันเท่า พ่อว่ามันคุ้มลูก คุ้มจริงๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ลุงหมงนี่ ช่างเป็นพ่อที่แสนดีแสนประเสริฐเหลือเกินนะครับ ถ้าผมอยากจะให้ลุงหมงมาเป็นพ่อตาผมจะได้ไหมครับ
เป็นพ่อตาผมดีกว่านะครับ ไอ้กระหังเนี่ยมันเจ้าชู้ครับ
ได้รอสักแป๊บนะ แล้วจะยกลูกให้
ลูกสาวเหรอครับ
ลูกสาวเหรอครับ ลูกปืน
แกนี่มันตัวซวยจริงๆเลย นี่ ยังทำไมไม่รู้เรื่องอีกอะ รู้ไหมที่พ่อไม่ฉันเข้าบ้านก็เพราะแกคนเดียวอะ ฟัง จะมาเตะหมาโชว์คนซะเลยนี่ หนีทำไมเรา
เจเจ
เฮ้ย ออม มีอะไรออม
คือเรามีเรื่องให้เจเจช่วยอีกแล้วอะ
ฮะ
พอดีเพื่อนเราอยากเลี้ยงกิมจิอะแล้วเพื่อนเราอะขออนุญาตทางบ้านแล้วนะแล้วทางบ้านเขาก็ให้จริงๆอะเราก็เลยจะมาขอกิมจิคืนได้ไหมอะ
ออม ออมจะมาขอกิมจิคืนทั้งที่ เรารักมันไปแล้วเนี่ยนะ คือว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราไม่ให้หรอกนะ ถ้าเป็นออมอ่ะ
ถ้าเจเจรักมันขนาดนั้นแล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนให้
ออม เดี๋ยวคือ ออมไปให้เพื่อนออมก็ได้อะแต่ว่า ออมต้องบอกเพื่อนออมนะว่า ให้รักแล้วก็ดูแลมันให้ได้สักครึ่งหนึ่งของเราก็พอ
ขอบคุณนะเจเจ เจเจใจดีจัง
Yes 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 โอ้โห งานนี้นี่โคตรหล่อเลย แม่ นอกจากจะหมดภาระแล้วยังได้แต้มจากออมเพิ่มขึ้นอีกนะเนี่ย แม่ ออม ไปดีกว่า อะไรเดี๋ยวเหนียววะ เฮ้ย โอ้โห นี่ตัวไปทิ้งขี้ไว้ดูต่างหน้าอีกวะเนี่ย โอ้หมาบ้าตัวเล็กนิดเดียวขี้เหม็นจะตายช้างอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้กระหัง นี่แกตั้งใจเปิดเพลงแกล้งฉันใช่ไหม
ขอโทษนะคะที่พวกเราเปิดเพลงดังรบกวนนะคะ
รบกวนอะไรครับ
มองขนาดนี้เดินไปจูบปากเลยไหม
ได้เหรอ
ยังจะเอาอีกหิวขนาดนั้นเลยเหรอวะแกยืนตรงนี้เลยนะเดี๋ยวพี่จะจัดให้น้องเองวันนี้ ชอบโอ๋เหรอ
คืนนี้เราสองคนนะ มีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
เฮ้ย
รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน